ท่านนายอำเภอห้วยยอดนะครับท่านอดีตท่านนายอำเภอถ้ำพันรานะครับ คณะคุณครูผู้เคยประสิทธิ์ประสาทวิชาผมแต่สมัยยัง ประถมทุกท่านนะครับ เพื่อนข้าราชการนะครับพี่น้อง ครอบครัว สทิงพระ ที่ได้ให้การต้อนรับ ขับสู้ด้วยไมตรีจิตที่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น ตลอดไปจนถึงพี่น้องจากครอบครัว ท่าแพวิถีบาลเกตนะครับจากสตูล พี่น้องจาก ครอบครัวสิงหนครนะครับญาติมิตร เพื่อนฝูงที่มีความรักความผูกพันมีความปรารถนาดีต่อกันทุกท่านครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับและก็ขออนุญาตได้แนะนำ บุคคลที่เป็นแรงกายแรงใจ เป็นสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผม สามารถ ขับเคลื่อนการทำงานได้นะครับซึ่ง คนสำคัญคนแรกเลยก็จะเป็นคนที่ เขาใช้คำว่าคุมบังเหียนนะครับก็เป็นเภสัชกรหญิง ชินามาศจำเริญนุสิทธิ์นะครับเป็น ภรรยานะครับส่วน คนนี้คือเจ้านายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้านก็คือเด็กหญิง ชยาดาจำเริญนุสิทธิ์นะครับเดี๋ยว วันนี้เขาจริงๆตอนบ่ายเขามีภารกิจแต่เขาบอกว่าอยากมาส่งคุณพ่อ มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อก็เลยให้มาเดี๋ยวเสร็จเนี่ยงานกลุ่มที่โรงเรียนต่อส่วนอีกคนนึงตอนนี้ติดสอบนะครับวันนี้ติดสอบก็เด็กชายสรยพงษ์จำเริญนุสิทธิ์นะครับติดสอบอยู่นั้นอยู่ม.2นะครับอันนี้คือครอบครัวที่เป็นหัวใจสำคัญแต่นี้ก็จะ มีครอบครัวที่สร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความดีให้กับผมนะครับและก็ครอบครัว ผมขออนุญาตได้แนะนำคุณพ่อนะครับของผม คุณพ่อนายดาบตำรวจชาตรีจำเริญนุสิทธิ์ครับเป็นคุณพ่อของผมครับ ท่านเป็นอดีตตำรวจนะครับเป็นอดีตตำรวจ แล้วก็คุณแม่นะครับคุณแม่สุทินจำเริญนุสิทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นคุณครูด้วยนะครับ เป็นคุณแม่ เป็นคุณครู ก็ดุครับดุก็เลยทำให้ผมมีวันนี้นะครับส่วน คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความดีให้กับทางภรรยาและก็ดูแลหลานมาจนถึงวันนี้นะครับก็คือคุณพ่อช่วงบำรุงวงศ์ครับ คุณพ่อช่วงครับ คุณพ่อของภรรยาครับ แล้วก็คุณแม่สุนีบำรุงวงศ์ครับและโทษสุนทรสุบรบำรุงวงศ์ครับขออนุญาตครับผมเริ่มจะเดือดร้อนแล้วนะ โทษครับคุณแม่ครับตื่นเต้นนะครับแม่ ทีนี้ผมอยากจะเรียนให้พี่น้อง สทิงพระ นิดนึงว่าเมื่อกี้นามสกุลของคุณพ่อ ก็คือบำรุงวงศ์ คุณพ่อของผมเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข สายโลหิตต้นตระกูลเกิดจากอำเภอสทิงพระเป็นคนตำบลคูขุด อำเภอสทิงพระเพราะฉะนั้น พี่น้องจากอำเภอสทิงพระทุกท่าน ขอได้โปรด วางใจได้ว่า ผมมาที่นี่ เป็นโจทย์หลักแล้วครับว่าผมมาเฉยไม่ได้ ผมจะต้องเต็มที่เพื่อพวกเรานะครับ มุ่งมั่นตั้งใจนะครับสร้างคุณงามความดีเดินตามรอยพระยุคลบาทต่อไปนะครับอย่าย่อท้อผมจะเป็นสมาชิกในครอบครัวของท่านจะเฝ้าดู จะ คอยติดตามจะคอยเป็นกำลังใจให้ท่านเช่นเดียวกันกับที่ท่านเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ ไม่มีอย่างอื่น นอกที่จะกล่าวนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างและ ผมจะไม่ทำให้ความรักความศรัทธาของทุกท่านที่มีต่อผมต้องด่างพร้อยอย่างเด็ดขาด ผมจะทำรงรักษาความดี จะเป็นคนที่เดินหน้าสร้างความดี เดินตามรอยพระยุคลบาทสืบสานพระราชปณิธานต่อไปอย่างไม่ย่นย่อนะครับขอขอบคุณอีกครั้งนึงครับ